รถเข้าใหม่กับตอนเดียวโฟวินอีซูซูดีแม็กเครื่อง 3,000 ปีใหม่ไมล์น้อยมาพร้อมกับของตกแต่งรอบคัน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องไอซ์เสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้องไอซ์พามาดูกับรถเข้าใหม่เพิ่งเข้าเลยกับเจ้าคันนี้นะคะ Isuzu D-Max Spark ES 3.0 คันนี้เป็นปี 2022 นะคะ ไมล์เพียง 20,000 เท่านั้น รถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ทันได้ล้างน้องไอซ์พามาให้ชมก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับโฉมหน้าพลิกโลกนะคะ นี่เลย ในส่วนของโคมไฟนะคะ ยังขาวยังใสอยู่เลยนะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะแต่งคิ้วล้อมาให้แล้วเนาะ ในส่วนของล้อคันนี้ได้ล้อแม็กลายลูกโม่นะคะ ยางเป็นยางปีใหม่ ปี 24 เลยนะคะ ในส่วนของถัดมาจะมีบันไดข้างมาให้ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะคะ นี่เลยในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ ยังสวยมากๆ ไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของยางหลังกันนิดนึง นี่นะคะ ยางหลังก็ได้ในส่วนของยางออฟโรดเช่นเดียวกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราใส่กันชนท้ายออฟโรดมาให้แบบนี้เลย แข็งแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีตัวลากจูงมาให้ด้วยนี่เลย ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูเม็ดอาร์คด้านข้างนิดนึง นี่เลยยังกลมเรียงตัวกันสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับภายในสีดำเนาะ ได้เบาะหนังมานะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์แมนนวล6 สปีดนะคะคันนี้ มี power outlet มาให้ 1 จุดนะคะ เป็น 2 โวลต์เนาะ แล้วก็มีปุ่มกดปิด ดิฟล็อกนะคะ แล้วก็ด้านข้างถัดมาจะเป็นปุ่มปรับโฟวินเนาะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันบ้างนะคะ นี่ในส่วนของเลขไมล์นะคะ คันนี้อยู่ที่เพียง 22,817 เท่านั้นเองเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะนี่เลยในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ยังใหม่มากๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ ในส่วนของคานหน้าก็ยังเป็นคานหน้าเดิมๆสวยๆเลย ฝากระโปรงนะคะ มีแผ่นกันความร้อนมาให้เนาะ ซีลก็ยังนิ่มๆอยู่เลยนะคะ นี่เลย แบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้ดีเนาะเป็นแบตเตอรี่ใหม่ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Isuzu D-Max Spark EX 3.0 คันนี้ หากใครสนใจนะคะ คันนี้ค่าตัวน้องเพียง 559,000 บาท หากใครสนใจนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้มีนาคมต้องมีรถขับนะคะ จองเพียง 999 บาท ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโล ขับฟรียาวๆไปเลย 90 วัน หากใครสนใจนะคะ สามารถโทรหาน้องไอซ์โดยตรงได้ที่ 0624650169 สามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย บ๊ายบาย